สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการมัดเชือกกับไม้ดามกิ่งฝรั่งสำหรับท่านใดที่ปลูกฝรั่งเริ่มแรกนะครับ โดยเฉพาะต้นเสียบยอดแล้วก็ต้นทาบกิ่งนั้น วิธีการมัดกิ่งฝรั่งกับไม้ดามกิ่งนั้นมีความสำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าหากว่าจุดที่เรามัดนั้นมีความไม่เหมาะสมก็จะทำให้กิ่งที่เราเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งนั้นเกิดแผลปริได้นะครับ ดังนั้นในจุดนี้ควรให้ความสำคัญในเรื่องของการมัดเชือกกับไม้ดามกิ่ง เพื่อช่วยในการพยุงกิ่งเสียบยอดหรือว่ากิ่งทาบกิ่งที่เราปลูกใหม่นั้น ให้สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี แผลไม่ปรินะครับ มาดูกันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นฝรั่งแตงโมที่ผมปลูกไว้ อันนี้เป็นต้นปลูกใหม่ เสียบยอดโดยใช้ตอโอกินาวานะครับ มาดูแผลนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผลในการเสียบยอดจะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับแผลตรงนี้ก็คือว่าสมานกันดีแล้วนะครับ แต่เวลาที่เรานำมาปลูกนั้นท่านสังเกตดูนะครับว่าในการมัดโดยใช้เชือกฟางนั้น หรือเชือกอะไรก็ตามนะครับ ไม่จำกัดว่าจำเป็นจะต้องเป็นเชือกฟาง ต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดผมจะมัดอยู่สองจุด จุดแรกก็คือตรงบริเวณต้นตอนะครับ ผมจะมัดตรงกลางตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโคน อันนี้เป็นช่วงของตรงกลางครับ ตัวนี้เป็นแผลนะครับ จุดแรกจะมัดตรงนี้ จุดที่สองผมจะมัดเหนือแผลนะครับ จุดที่สองนี้แผลอยู่ตรงนี้ ผมจะมัดเชือกฟางตรงเหนือแผลตรงนี้ครับ ทำไมผมถึงมัดตรงเหนือแผล เพราะว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งที่ผมเสียบยอดไว้ประมาณสามข้อตาครับ จุดที่ผมมัดด้านบนนี้ก็เนื่องจากว่าถ้าเรามัดตรงแผลตรงนี้ครับ ด้านบนเราเสียบไว้สามข้อตา เวลาลมพัดก็จะมีโอกาสที่กิ่งพันธุ์ดีที่เราเสียบไว้กับต้นตอนี้จะหักได้นะครับ ดังนั้นถ้าเสียบยอด สองถึงสาม ข้อตา ให้มัดตรงด้านบนข้อตาที่สองหรือข้อตาที่สามก็ได้นะครับ เพื่อที่จะพยุงยอดด้านบนไม่ให้โอนเอ็นมากเกินไป ถ้าโอนเอ็นมากเกินไปหรือว่าโดนแรงลมนะครับ แผลตัวนี้แผลที่เสียบตรงนี้ถือว่าสนิทกันดีแล้ว แต่ว่าเนื้อเยื่อยังไม่เหนียวแน่นกันมากพอนะครับ เวลาที่โดนลมแล้วถ้าเรามัดตรงจุดนี้ กิ่งด้านบนโยกไปโยกมา ก็อาจจะทำให้เกิดการแตกของแผลหรือว่ากิ่งตัวนี้อาจจะหักได้นะครับ เกิดความเสียหายได้ ผมจึงใช้วิธีการมัดตรงข้อตาที่สามด้านบน เพื่อที่จะพยุงยอดที่จะแตกใหม่ตรงนี้ครับ ดังนั้นในต้นเสียบยอดที่มีการเสียบยอด สองถึงสาม ข้อตานั้น ผมจะมัดด้านบนไม่มัดตรงแผลนะครับ เพราะว่าถ้ามัดด้านบนปั๊บตรงเนี้ยเวลาที่ลมโยกไปโยกมานั้น ลมก็จะพัดด้านบน ด้านล่างตัวเนี้ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับผลกระทบนั้นน้อยมากที่สุดนะครับทำให้แผลนั้นไม่ปริแตกออกมา แต่ถ้าเป็นกิ่งเสียบยอดที่มีการเสียบยอดเพียงข้อตาเดียว ให้ท่านมัดตรงแผลตรงนี้ครับ หรือว่ามัดตรงเหนือแผลขึ้นมานิดนึงสำหรับข้อตาเดียวนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามัดตรงแผล เพราะว่ากิ่งเสียบยอดที่เป็นข้อตาเดียวเนี่ยยอดเขาก็จะออกตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมัดตรงแผลหรือว่าถ้าเกิดว่ายอดใหม่ยาว เราก็สามารถที่จะมัดตรงเหนือแผลได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมัดตรงไหน แต่ว่า ขั้นต่ำก็คือให้มัดตรงที่แผลเสียบตรงนี้นะครับ ต้นทาบกิ่งก็เช่นกันนะครับสำหรับต้นทาบกิ่งนั้นท่านก็ใช้วิธีการมัดตรงแผลหรือว่าตรงเหนือแผลก็ได้นะครับถ้าเป็นต้นทาบกิ่งนั้นกิ่งพันธุ์ดีมีความยาวก็ขอให้ท่านมัดตรงเหนือแผลนะครับตรงยอดด้านบนจุดหนึ่งแล้วก็ตรงกลางจุดหนึ่งและที่สำคัญตรงแผลจุดหนึ่งตัวนี้สำหรับต้นทาบกิ่งนะครับถ้าเป็นต้นเสียบยอดก็อย่างที่ผมว่าคือถ้า สองถึงสาม ข้อตาขึ้นไป ให้มัดตรงเหนือแผลแต่ว่าถ้าเสียบข้อตาเดียวให้มัดตรงแผลแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ครับตรงกลางตรงกลางนี้ขาดไม่ได้นะครับเพื่อป้องกันต้นยกต้นคอน ตรงแผลนี้สำหรับการเสียบข้อตาเดียวครับหรือว่าเนื้อแผลมานิดนึงครับแต่ถ้าเป็นเสียบ สองถึงสาม ข้อตานั้นให้มัดตรงข้อตาที่สองหรือข้อตาที่สามแล้วแต่ว่ายอดตรงนี้ครับยอดด้านบนตรงนี้เขามีขนาดโตหรือว่าสูงมากน้อยแค่ไหน ถ้ายอดด้านบนสูงมากขึ้นเราก็ควรที่จะมัดสูงมากขึ้น ตรงแผลนี้จะไม่ได้รับผลกระทบ ต่อมาครับมาดูฝรั่งที่ผมเสียบยอดแบบข้อตาเดียวอันนี้เป็นฝรั่งหงจ้วนสือนะครับตัวนี้ผมเสียบยอดแบบข้อตาเดียวเวลาที่ผมมัดก็คือผมจะมัด ตรงกลางต้นตอจุดหนึ่งแล้วก็ มัดตรงแผลเสียบยอดจุดหนึ่งครับสังเกตดูนะครับว่าใบของเขาก็จะออกประมาณนี้ครับ แผลก็จะอยู่ตรงนี้ผมจะใช้เชือกฟางครับมัดตรงนี้เพื่อที่จะให้แผลนั้น ไม่โยกไปโยกมามากเกินไปเวลาโดนลมพัดครับ เนี่ย ตัวเนี้ยคือแผลนะครับเวลาที่ผมมัดผมจะมัดตรงแผลพอดีหรือว่าเหนือแผลนิดนึงเพื่อที่จะให้เชือกนั้น รัดเข้าไปป้องกันการโยกคลอนของต้นทำให้แผลปีแตกได้นะครับเวลามัดอย่างนี้ลมพัดมาแผลก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่ครับ ครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดแบบข้อตาเดียวเป็นตัวอย่างที่ผมนำให้ท่านดูนะครับ ต่อมาจะพามาดูต้นทาบกิ่งครับ มาดูต้นทาบกิ่งที่ผมมัดแผลไว้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นทาบกิ่งของฝรั่งกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับซึ่งผมจะพามาดูวิธีการมัดนะครับตัวนี้ต้นทาบกิ่งสังเกตไหมครับว่าแผลนั้นจะยาวพอสมควรครับดังนั้นต้นทาบกิ่งนั้นเวลาที่เราปลูกใหม่ๆไม้ที่ใช้ดามนั้นมีความสำคัญครับเราจะมัดตรงสามจุดด้วยกันครับจุดแรกก็คือตรงโคนของต้นตอครับต้นนี้ผมใช้กิ่งตอนโอกินาวาในการทาบนะครับนี่คือจุดแรกนะครับก็คือมัดตรงท้ายแผลครับจากด้านล่างของแผล จุดที่สองก็คือตรงปลายของแผลตรงแผลที่จะสุดตรงนี้ครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นแผลช่วงแรกนะครับตัวนี้เป็นแผลช่วงที่สองและก็จุดที่สามก็คือผมจะมัดด้านบนครับให้เหลือปลายไว้นิดหนึ่งเหลือปลายไว้ประมาณสองข้อนะครับก็เป็นการมัดสามจุดด้วยกันครับดังนั้นในการมัดกิ่งทาบเวลาที่เราลงปลูกใหม่ๆนั้น ควรที่จะมัดตรงแผลอย่างน้อยก็ สอง จุดนะครับ ถ้าแผลยาวก็มัด สอง จุดแบบนี้ ถ้าแผลสั้นก็สามารถที่จะมัดได้จุดเดียวครับ แต่ว่าด้านบนนั้นถ้าหากว่าท่านซื้อมาแล้วท่านไม่ตัดออก ถ้าหากว่ากิ่งพันธุ์ดีนั้นกิ่งยาว ท่านก็จะมัด สอง จุดหรือ สาม จุดก็แล้วแต่ความเหมาะสมได้เลยครับ ดังนั้นในการมัดกิ่งไม่ว่าจะเป็นกิ่งทาบ หรือว่ากิ่งเสียบยอดเวลาที่เราปลูกใหม่ๆ มัดไว้กับไม้ดามกิ่งพวกนี้ครับ จะมีความสำคัญเพื่อป้องกันต้นโยกต้นคลอนหรือว่าป้องกันแผลปริแตกได้ครับ ดังนั้นท่านใดที่เป็นมือใหม่ควรให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งโดยเฉพาะมือใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ